ชีวิตหลังปีใหม่เป็นไงบ้างล่ะ เรียกได้ว่าดีสุดๆได้กินของแพงทุกมื้อเลย
คงได้กินอาหารหรูๆตามภัตตาคารทุกมื้อเลยสินะ
กินร้านข้าวแกงร้านตามสั่งเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือราคามันแพงขึ้น เริ่มต้นปีด้วยการกินแพงอย่างนี้ ปีนี้น่าจะขาขึ้นแน่นอน ขึ้นมากายหน้าผากนะ เนื้อหมูก็แพงขึ้นพรวดพลาดเลย
แต่ฉันได้ยินผู้รู้เขาบอกมาว่าที่เนื้อหมูแพงเนี่ยมันเป็นไปตามกลไกตลาดนะเพื่อน
โง่ก็อยู่เงียบๆเถอะ
หรือไม่หมูแพงก็เปลี่ยนไปกินไก่แทนอะไรอย่างนั้น
นี่ฉันก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะไล่ให้ไปเลี้ยงหมูไว้กินเองบ้านละสองตัวอยู่เนี่ย สงสัยมีคนห้ามไว้ทันก่อนจะลั่นออกมา แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ต่อให้ของทุกอย่างจะราคาขึ้นแบบพรวดพราดแต่สิ่งนี้จะถูกตรึงราคาไว้ให้ขึ้นแบบเต่าคลานเสมอ นายหมายถึงสินค้าตัวไหนนะเพื่อน เออ คือ ฉันหมายถึงค่าแรงนะ <laughs> ชีวิตดีๆไหมล่ะ กะหล่ำดอกให้เสียงภาษาไทย